สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอแนวทางหน่วยล่างสูตรที่สิบนะครับผมนะ แนวทางย้อนหลังสิบงวดนะครับผมหน่วยครั้งที่สามบวกห้าคงที่ใช้หลักหน่วยครั้งที่สามบวกด้วยห้าคงที่นะครับผม สิบเจ็ดมกรานะครับสี่ ห้าเป็นเก้าด้วยเก้าเป็นเลขดับบวกหนึ่ง ห้าหลักหน่วยเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มาหนึ่งกุมภาพันธ์แปด ห้า สิบสามได้สามเป็นเลขดับบวกเก้า เจ็ดหลักหน่วยเป็นเลขเลขเจ็ดนะครับผมเลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มาสิบหกกุมภาพันธ์สอง ห้าเป็นเจ็ด ได้เจ็ดเป็นเลขดับบวกสาม เก้านะครับผมหลักหน่วยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มาหนึ่งมีนาเจ็ด ห้า สิบสองได้สองเป็นเลขดับบวกเจ็ด สามหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับผมแล้วก็วันที่สิบหกมีนานะครับหนึ่ง ห้าเป็นหกได้หกเป็นเลขดับนะครับเป็น อ่าออกหนึ่ง เก้าหลักหน่วยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับหนึ่งเมษาหก ห้า สิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับหก ศูนย์ ห้าหลักหน่วยเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มาสิบหกเมษาสาม ห้าเป็นแปดได้แปดเป็นเลขดับหก ห้า หกหลักหน่วยเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับสองพฤษภาแปด ห้า สิบสามได้สามเป็นเลขดับออกหนึ่ง แปดนะครับผมหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มาสิบหกพฤษภาแปด ห้า สิบสามได้สามเป็นเลขดับออกหนึ่ง สี่หลักหน่วยเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มาหนึ่งมีนาครับหก ห้า สิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับออกสี่ ห้าหลักหน่วยเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มานะครับผมแล้วก็วันที่สิบหกมิถุนายนนะครับผม แปด ห้า สิบสามได้สามเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ด สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ